นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทานะปรมีสัมปันโนทานะอุปปารมีสัมปันโนทานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาศีลปารมีสัมปันโนศีลอุปปารมีสัมปันโน ศีลปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมี สัมปันโนทิปิโสภควาเนคขมมะปารมีสัมปันโนเนคขมมะอุปปารมีสัมปันโนเนคขมมะ ปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา ปัญญาปารมีสัมปันโนปัญญาอุปปารมีสัมปันโนปัญญาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา วิริยะปารมีสัมปันโนวิริยะอุปปารมีสัมปันโนวิริยะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาขันติปารมีสัมปันโนขันติอุปปารมีสัมปันโนขันติปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาสัจจะปารมีสัมปันโนสัจจะอุปปารมีสัมปันโนสัจจะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาอธิฐานะปารมีสัมปันโนอธิฐานะอุปปารมีสัมปันโนอธิฐานะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควา เมตตาปารมีสัมปันโนเมตตาอุปปารมีสัมปันโนเมตตา ปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาอุเบกขาปารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปปารมีสัมปันโน อุเบกขาปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาทัสสะปารมีสัมปันโนทัสสะอุปปารมีสัมปันโนทัสสะปรมัตถปารมีสัมปันโนเมตตา ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาปารมีสัมปันโนทิปิโสภควาพุทธังสรณัง คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินะมามิหังสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิพุทธกาโมละเพพุทธังธนากาโมละเพทนังอัตถิกายเยกายะยายะเทวนังปยตังตุตวายติปิโสภควายมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณะสุขังหลังสุโตนะโมพุทธายะชยาตนคตาพุทธาเจตวามาลังตวานังจตุสัจจาตพัง ละสังเยปิวิงสุนัลลาตภาตันหังกลาตโยพุทธาทวีสตินายกาสัพเพปฏิติตาไมหังวัต ปฏิติตาไมหังมัตตเกเตมนิตลาสีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิโตไมหังอุเลสัพพคุณากโรหติเยเม อนุโรโธสาลีปุโตทักขิเนโคตัญโยปิติภาคตมิง สุริโยวะปะพังกโล สุริโยวะปะ ปิติภาคตมิงโมคคลาโนจวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาทุงอนันตลาหุโลกัตโปจมหานาโม อุภาทุงวะมาโตตะเกเกตโตปิติภาคตมิง สุริโยวะปะพังกโลนิสินโนสุริสมโนโสวิโตมุนิพุงกโวกุมาลกตโพเทโล มเหสีจิตวาตโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิตาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมะเทตาสีติมหาเทราวิจิตาจินสาวกาเอเตสีติมหาเทราวิจิตา จินอา มหาเทราจิตวัตโตชิโนรสาจลันตาเทระเตเชนะ อังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสีทักขิเน เมตตาตุตกังตชักขังมัจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมลปริตันตาอาตานาติยตุตกังอากเทชัตนังอาสี เตตาปะกาละสันทิตาจินานาวลสังยุตตาสัตตปากาลลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตาภายละจัตุปตวาเตสาวิริยังยันตุ อานันตาชินเตชะสาวัตโตเมสกิจเจนะตตาสัมพุทธปัญจเล ชินาปัญชละมัชฌัมหิวิหรันตังมหิตเลตถาปริตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุพุตโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตูปทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจลามิชินะปัญชเล ติ โพชฌังโคตติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาโพชฌงค์เจ็ดประการคือสติสัมโพชฌงค์ธรรมวิยะสัมโพชฌงค์วิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรวิริยะสัมโพชฌงค์ปีติสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์สมาธุเปกขาโพชฌังคาสมาธิสัมโพชฌงค์และเบกขาสัมโพชฌงค์สัตเตเตสัพพะทัตตินา มุนินาธัมมทักขาตาเจ็ดประการเหล่านี้เป็นธรรมอันพระมุนีเจ้าผู้ทรงเห็นธรรมทั้งปวงตรัสไว้ชอบแล้วภาวิทาพหุลีกตา อันบุคคลเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วสังวัตตันติอาภิญญายะ นิพพานายะจะโพธิยาย่อมเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้และเพื่อนิพพานเอเตนะสัจจวัชเชนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อ เอกตาธัมมราชาปิเคลัญเยนาภิปีลิโต จุนทัตเถ เอกสมิงสมโยเอกสมิงสมเยนาโถโมคลาโน โมคลานันจะกัสปังคิลาเนทุกิเตทิตวาในสมัยหนึ่งพระโลกนาถเจ้าทอดพระเนตรเห็นพระโมคคัลลานะและพระมหากัสสปะ เป็นพระมหากัสสปะเป็นไข้ได้รับความลำบากโพชฌังเคตัตตะเทตยิ จึงทรงแสดงโพชฌงค์เจ็ดประการให้ท่านทั้งสองฟังเตตตังอภินันทิตวาท่านทั้งสองนั้นชื่นชมยินดียิ่งซึ่งโพชฌงค์ธรรมโลคามุจิงสุสังคเน โลกก็หายได้ในบัดดลเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเอกทาธรรมราชาปิเคลัญเยนาภิปีลุโตในครั้งหนึ่งองค์พระธรรมราชาเอง พระพุทธเจ้าทรงประชวรเป็นไข้หนักจุนทัตเถเรนะทันเยวพนาเปตวานะสาธลังรับสั่งให้พระจุนทะเถระกล่าวโพชฌงค์นั้นนั่นแลถวายโดยเคารพสัมโมทิตวาจาปาทาธรรมหาวุฒาสีฐานโสก็ทรงบันเทิงพระฤทัยหายจากพระประชวรนั้นได้โดยพลัน ได้ได้โดยพลัน เอเตนะสัจวัตเถนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โตติเมโหตุตวตาขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อปรินาปรินาเตจาปาทาตินันนัมปีมเหตินังก็พาดทั้งหลายนั้นของพระผู้ทรงคุณนั้นยิ่งใหญ่ทั้งสามองค์นั้นหายแล้วไม่กลับเป็นอีกมะคาหาตกิเลสวะปัตตานุปติธรรมตังดุตังกิเลตุกยมัคกำจัดเสียแล้วถึงซึ่งความไม่เกิดอีกเป็นธรรมดาเอเตนะสัจวัจเจนะด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้โสติเมโหตุสัพพทา ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาล ทุกเมื่อเทอญสาธุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสตีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสตีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสตีภวันตุเมภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทีภวันตุเม ขอมงคลทั้งปวงจงมีขอเทวดาทั้งปวงจงคุ้มครอง ด้วยอานุภาพของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ข้าพเจ้าตลอดกาลทุกเมื่อเทอญ สัพเพสัตตาตตาโหนตุอเวลาสุขจีวิโนขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกันจงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิดกะตังปุญญังพลังไมหังสัพเพภาคีภวันตุเตขอสัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มี ส่วนได้เสวยผลบุญอันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเถิดสาธุ สาธุสาธุ